บรรดาศรัทธาพ่อแม่พี่น้องท่านผู้ทรงเกียรติทุกท่าน ในขณะนี้อันเป็นวัดเป็นประวัติการณ์แห่งเมืองเจียงใหม่เวียงปิง ได้อาราธนาพระธาตุเจ้า เข้าสู่นครปิงเวียงเมืองเจียงใหม่ ปางนั้นเมื่อครูบามหาปาฟ้าลัง ได้ตำนานจากผู้กามเมืองพม่าได้มาศึกษาว่าพระธาตุเจ้าองค์นี้อันเป็นของแท้อันเป็นของควรวิเศษหากว่าตั้งอยู่ในเมืองเจียงใหม่โดยเมืองอังกลทนคร เมืองจำตองปัจนี้มูลศรัทธามหาสมณศรัทธาและมูลศรัทธาทั้งหลายได้ขาบน้อมไหว้ปูจายังองค์พระสลีทักขิณโมลีธาตุเจ้า อันจะใกล้มา ถาปนาชั่วคราวณวัดฟ้าหลังแห่งนี้ อันว่าข้าพระเจ้าทั้งหลายก็นบไหว้ด้วยตานทั้งสาม ทักขิณโมลีธาตุเจ้าซึ่งพระธาตุเจ้าจอมหัว เบื้องขวาแห่งองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าตนผาเสริฐล้ำเลิศกว่าโลกทั้งสามทักขิณโมลีนั้นอธิฐานะภะเลนัตถิตังอันตั้งอยู่ด้วยกำลังอธิษฐานแห่งพระพุทธเจ้า บนดอยจอมตองในอันมีในเมืองอังกลทนคร
ศรัทธาขยับแป่งตามแน่เนอพระธาตุจะเทียบหน้าโต๊ะหมู่ ศรัทธาญาติโยมขยับขยายหน่อย เสร็จเรียบร้อยโปรยข้าวตอกดอกไม้แล้วก็ขอให้นั่งลงเนอญาติโยม ญาติโยมเรียบร้อยแล้วก็นั่งลง ขอเจริญพร ญาติโยมนั่งลงก่อน ขอ ญาติโยมทั้งหลายนั่งลง กำเดียวจะได้กราบนิมนต์ หลวงพ่อเจ้าคณะอำเภอดอยหล่อพร้อมกับท่านปลัดอำเภอตัวแทนท่านนายอำเภอดอยหล่อได้นำ พานข้าวตอกดอกไม้เครื่องสักการะได้เกณฑ์ ฮับองค์พระธาตุเจ้า ขอกราบอาราธนา หลวงพ่อเจ้าคณะอำเภอดอยหล่อเจริญพรท่านปลัดประภัสวงศ์ชมพู ญาติโยมนั่งลงก่อนเน้อนั่งลงหมดเน้อ นั่งลงนั่งลงญาติโยมทั้งหลายกันเดียวเราจะได้ไหว้กรรม กรรมไหว้พระธาตุ ไม่ลอยให้หลวงพ่อ ไม่ลอยให้หลวงพ่อ ญาติโยมนั่งลงเนอะ จะได้ไหว้ กำไว้ที่กระดาษญาติโยมเอาออกมา จะได้ไหว้พร้อมกันละญาติโยมนั่งลงนั่งลงอย่าไปยืน บัดนี้ยืนเนอะเป็นบาปเป็นกรรมนะ อ่าเพื่อยืนเฉพาะช่างภาพอย่างเดียว กับคณะสงฆ์ก็พอละ
หันธรรมยังพุทธัสสะ หันธรรมยังพุทธาภิกิติงกโลมาเส นะโมตัสสะ
ภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
นะโมตัสสะภะคะวะโต
อะระหะ
โตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต
อะระ
หะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมพุทธายะ
นะโมพุทธายะ
นะมามิ
นะมามิ
ติโลกะโมลี
ติโลกะโมลี
โลหะกูเต
โลหะกูเต
ปฏิทิตัง
ปฏิทิตัง
โอทิตัง
โอชิตัง
สัพพะโลเกหิ
สัพพะโลเกหิ
กิติมันตัง
อิติมันตัง
มโนระหัง
มโนหารัง
อหังวันตามิ
อะหังวันตามิ
สัพพทา
สัพพทา
อังคะวะเย
อังคะวะเย
ปุเรรัมเม
ปุเรรัมเม
โอวิรา
โอวิรา
วัคคะปะพะเต
ลัคคะปะพะเต
สะหิเหมะ
สะหิเหมะ
คูหา
โอหา
เพ
ปะเพ
ทักขินะโมลี
ทักขินะโมลี
ธาตุโย
ธาตุโย
อหัง วันตามิ
อะหังวันตามิ
สัพพทา
สัพพทา
ขึ้นขันขึ้นแล้วก็เคนต่อ
นะครับในขณะนี้ศรัทธาเอาประนมมือเนอสาธุ สา ธุ สา ธุ แล้วเราจะได้วันตาหลวงพร้อมกันนะครับเนอศรัทธานั่งลงเนอยกเว้นไว้แต่ช่างภาพนะครับ วันตา มิพุทธังสัพพังเมโตสังฆามาทะเมพันเตวันตามิธัมมังสัพพังเมโตสังฆามาทะเมพันเตวันตามิสังฆังสัพพังเม
โตสังฆมาทะเมพันเตวันตามิคุโลโอปัจจาอาจาริเยสัพพังเมโตสังฆมาทะเมพันเตวันตามิกัมมัฏฐานังสัพพังเมโตสังฆมาทะเมพันเตวันตามิอาลาเมพัทธสีมายังสัพพังเมโตสังฆมาทะเมพันเตวันตามิเจติยังสัพพังสัพพัทธาเนโสปฏิติตา เนนะธาตุมหาโพธิงพุทธโรปังสกาลังสัตตนากโลเกเทวะโลเกธัมมะโลเกจัมปุติเปลังกาติเปสาลีลาธาตุโยเกสาธาตุโย ระหันตาตาตุโยเจติยังกันทา มิสัพปะโส ศรัทธาตัวแทนศรัทธาเอาต้นไปกินพระธาตุเลยครับเด้อศรัทธาอนุโมทนาพร้อมกันสาธุดังๆเด้อสาธุสา ธุ สา ธุ ศรัทธาเฮาน้อมส่งพระธาตุเข้าเวียงนะครับเด้อโดยตั้งใจด้วยติกิจติเตาห้าแห่ง อันได้ทะปนาปูจายังองค์พระมหาจินาธาตุเจ้าพระทักขิณโมลีธาตุเจ้าได้มาทะปนา ตั้งที่วัดฟ้าลังอันเมื่อมหาปาฟ้าลังสมัย พุทธเดิมนั้น
เรียบร้อยแล้วญาติโยมทั้งหลาย ได้ส่งพระธาตุเจ้าเข้าเวียงเชียงใหม่ ตอนนี้ ท่านที่จะ เก็บเอาข้าวตอกดอกไม้ที่ค้างอยู่ ตกต่ำปื้นก็ได้นะ แต่ที่ รถบุษบกนี่บ่เฮือญาติโยม ได้ไปกำไปหยังเนอะมันจะเสียหาย จะก่อให้เกิดความเสียหายญาติโยมเนาะ เปิ้นจะไปจุดที่สอง คืออำเภอแม่วาง แม่วางแล้วก็อำเภอสันป่าตองที่วัดล้องคุ้ม แล้วก็วัดต้นเขวน เปิ้นจะเอาพระธาตุใส่รถตู้ก่อน แล้วก็ไปตั้งขบวนแถมกรรม ถ้าเข้าสู่อำเภอแม่วาง เออนั่นเนาะโอ้เนี่ยปรารถนาแท้ๆนี่นะ จะไปล้ำไปถนนเนอะแม่เนอะระวังรถเนอะ เออพอรถดีๆ ระวังรถเนอะ อันนี้มนต์นิมนต์พระเณร เอาเอาข้าวตอกดอกไม้ที่อยู่บนบุษบกผุยลงมาเลยเออนะ เอาไก่ไก่ แต่เดี๋ยวก็มีหางดงบุญแถมมีสันบะตองบุญแถม อ่านิมนต์นิมนต์เอาผุยลงมา ได้รับคน
แฟนเพจ เฟซบุ๊ก พระธาตุเจ้าเข้าเวียง
โอ้ยแม่จะไปเลยเส้นขาวจะไปเลยเส้นขาวจะไปเลยเส้นขาว ระวังเนอะระวังเนอะ จะไปเลยมาเส้นขาวกว่าคนโปรยอ่ะเข้ามาสิเจ๊กอ่ะ